สวัสดีครับ สวัสดีกับยามบ่ายๆนะครับ ก็ จะพามาชมการให้อาหารว่างกับเป็ดนะฮะ ก็เป็น หญ้าหวานอิสราเอล นี่เลย เห็นคนมาแล้วไม่กินเลยนะ ตื่นตื่น ก็ ทำเป็ดไข่ เป็ดเทศอะไรให้กินหมดตัวผู้ก็กิน ออกมาแล้วนี่ นี่ก็กิน ก็ เมื่อกี้ตัดให้แล้วมัวเดินออกไปเอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิปเขาก็เลย กระจายออกมาตอนแรกลุมกันเต็มเลย เป็นอาหารว่างนะครับ ร้อนๆแบบนี้ ก็ จะให้เป็นหยวกกล้วยหรืออะไรก็ได้ แต่ว่าที่มาร์คให้เป็นหญ้าหวานเพราะว่า บางทีเราก็ไม่รู้เนาะว่าสารอาหารให้ในแต่ละวันมัน โปรตีนให้ดีหรือไม่ดี ก็หญ้าหวานนี่ก็มีโปรตีนเยอะครับ โปรตีนเพียบเลย เทียบเท่ากับพวกข้าวโพดอะไรเงี้ยเยอะก็ข้าวเปลือกนะเขาว่าเยอะกว่าข้าวเปลือก ก็ กินกัน สนุกอันนู้นอันนู้นเพิ่งเอามาให้ครั้งแรกยังไม่เคย แต่อย่างตัวเมียนู่นนะเคยเคยให้หลายรอบละ แล้วก็เป็ดน้อยนี่ก็เพิ่งให้ตัวครั้งแรก โอ้เล่นน้ำกินนะกินแต่ไอ้พวกนี้กินแต่ยอดอ่อน ซิลกี้ก็กินครับ นู่นเลยมาปลูกไว้ในนู้นเลย ในเล้าไก่ นี่เล้าไก่ ก็ ถ้าเกิดตัดไปปุ๊บ เขาจะแตกไวมาก ตัดไปปุ๊บพอยอดอ่อนขึ้น เดี๋ยวพวกนี้จัดการ ยอดอ่อนขึ้นมานี่ไม่ทันพวกนี้เลยครับ แต่ถ้าเกิดยอดไหนรอดก็คือ คุณได้ไปต่อ ก็ได้เป็นพุ่มขึ้นมา ตอนแรกว่าปลูกไว้เต็มเลยเต็มนี่เลยนะครับ ตอนแรกปลูกไว้แค่สามสิบห้ากก เต็มนี่เลยโห แตกไวมาก ขยายพันธุ์ไวมากก็เลยต้องมีการขุดทิ้งไปบ้าง เพราะว่าต้องเอาพื้นที่ครับ ตอนนี้เหลือนี่ที่เห็นนี่เดี๋ยวเอาไปให้ดู ที่เหลือนี่แค่ น่าจะเจ็ดกอมั้งครับ น่าจะเจ็ดกอ น่าจะเจ็ดกอ ตอนแรกคือเต็มพื้นที่เนี่ยยังมีพวกหลุมพวกอะไรอยู่เลย โอเค วันนี้พามาให้ดูแค่นี้นะครับ เป็นอาหารว่างของเป็ดคือหญ้าหวานอิสราเอล